ก็วันนี้ พามาเที่ยวในส่วนของ ซุ้มไก่ชนน้องใบบัวนะครับผม อ่ะ ก็นี่ที่เลี้ยงไก่ บรรจุไก่ได้ประมาณ เก้าสิบตัวสำหรับไก่คอกนะครับ ไปดูกัน ก็หลายๆคนสงสัยนะครับผมว่าทำไมเสี่ยต้อง ช่วงนี้เน้นไก่สายจัง ผมเอามาทำเป็น เชิงธุรกิจนะครับ เชิงพาณิชย์นะครับผม ก็ อ่ะนี่กล่องโกเซมฟาร์ม บานเลย มีที่ทิ้งไปอีกเยอะนะครับ นี่ อันนี้เป็นคอกไก่นวม นี่ ไก่นวมผมกางมุ้งทุกตัวนะครับผม อ่าส่วนนี้เป็นเล้าใหญ่ เล้าเลี้ยงปี ก็ไก่ยังไม่เต็มจำนวนนะครับ นี่ข้าวเปลือกซื้อทิ้งไว้ จะมี ในส่วนของ ห้อง วิ่งสุ่มอยู่สี่ห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เป็นสังเวียนนะครับ อ่า นี่เป็นไก่เลี้ยง บรรดาไก่เลี้ยง ก็อาทิตย์นี้จะมีติดตี น่าจะไปติดตี ประมาณสองถึง สามแสนหนึ่งตัว แล้วก็ หลักห้าหมื่นหนึ่งตัวนะครับ อ่า ก็คนเลี้ยงสองคน แต่ยังหาอีกคนอยู่นะครับ อีกคนนึงก็คือผมเอง <laughs> ครับผม อ่ะ มาว่ากันต่อ นะครับผม ทำไมผมถึงเน้นไก่สายจังตอนนี้ อ่ะ ให้ดูอีกที่หนึ่งอีกโซนหนึ่งก็ตรงนี้จะปลูกหญ้านะครับผม จะปลูกหญ้า ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับ แล้วก็มีที่ว่ายน้ำไก่ สี่อัน นะครับผม สามารถวิ่งว่ายน้ำได้ทีละสี่ตัวเลย อ่ะ แล้วก็มาโซนลูกไก่ ก็ตรงนู้นความจริงแล้วเป็น ไกลๆนู่น เป็นเล้าเพาะนะครับ แต่ว่าให้คนงานอยู่ก่อน ก็เป้าหมายก็คือจะทำให้รอบที่เลย เล้าเพาะ พื้นที่ตรงนี้ ที่ทำ ฟาร์มไก่ชนเนี่ยประมาณสี่ไร่ นะครับผมก็จะทำรอบเลยสี่ไร่ ตอนนี้ล้อมรั้วหมดแล้ว มาชมลูกไก่กัน อ่า นี่เลี้ยงลูกไก่นะครับ ระบบน้ำ ระบบน้ำไม่ต้องเติมน้ำนะครับผมไก่แข็งแรงดีนะครับ ก็ระบบน้ำทั่วไปก็คือ นี่ ต่อใส่ที่เดียว เวลาให้ยาให้อะไรก็ให้ที่เดียวนะครับผม